กราบสวัสดีครับผมพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม หนอมนาคราชคนเดิม หนอมนาคราชเมืองสุรินทร์ มาละครับผม เว้าภาษาบ้านๆ อีสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้มาเอาเหรียญมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับผมพี่น้อง เป็นเหรียญเป็นพระที่ผมชอบนะครับ แต่ผมก็เบิ่งบ่เป็นเนาะครับเนาะ ก็ดูไม่เป็นนะครับ ก็เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะครับเนาะ เป็นความชอบนะครับ แต่ผมก็ดูไม่เป็นนะครับ หากไผฮู้ข้อมูลก็คอมเมนต์บอกนำเด้อครับผมพี่น้อง เป็นพระหลวงพ่อเงินนะครับ จอบเล็กจอบใหญ่นะครับผม จอบเล็กจอบใหญ่ครับผมพี่น้อง ผมก็มีมากมายหลายองค์ครับผม มีประมาณ 19 องค์นะครับ แต่ผมบ่รู้เด้อครับว่าจะแท้จะปลอมอย่างไร เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน ได้วิเคราะห์ได้ศึกษากันเนาะครับเนาะ หากไผฮู้ข้อมูลเกี่ยวกับพระรุ่นนี้ก็คอมเมนต์บอกผมนำเด้อครับว่าแท้ปลอมประการใด แต่ผมก็บ่รู้จริงๆ ครับผม ผมก็เก็บด้วยความชอบนะครับ ความชอบส่วนตัว ก็เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูองค์แรกก่อนนะครับ นี่ครับผม เป็นจอบเล็กนะครับ พิมพ์แข้งติดครับผมพี่น้อง พิมพ์แข้งติดนะครับ นี่พี่น้อง ก็ถือว่าสวยอยู่ครับ ผมก็สวยนะ แต่ผมไม่รู้ว่าจะแท้หรือเปล่านะครับ นี่ด้านหลังครับผม อันนี้ห่วงไม่ติดนะครับ ห่วงไม่เต็มนะครับผมพี่น้อง แล้วก็ดูครับ อันนี้ก็คือสิเป็นพระสร้างขึ้นมาใหม่เนาะครับเนาะ นี่หลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินบางคลานนะครับผมพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นพระที่น่าเก็บ น่าสะสม น่าบูชาครับ แต่ผมไม่รู้นะครับว่าแท้ปลอมประการใด อันนี้ก็อีกองค์ครับผม นี่อีกองค์นะครับ อันนี้คือแข้งตรงนะครับผมพี่น้อง เป็นพระที่ผมชอบครับ แต่ผมก็ดูไม่เป็นนะครับ นี่มากมายหลายองค์ครับผมพี่น้อง นี่องค์นี้ก็สวยนะครับ องค์นี้ก็สวยครับผมพี่น้อง นี่องค์นี้ก็สวยนะ โอ้โห สุดยอดครับ พิมพ์แข้งตรงเนาะครับเนาะ ด้านหลังครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ ห่วงแบบนี้ครับผมพี่น้อง มาดูอีกองค์กันนะครับ มาดูอีกองค์กันครับ นี่ครับผม ก็ถือว่าชอบส่วนตัวครับผม แต่ผมดูไม่เป็นนะครับ ดูไม่เป็นเนี่ย ให้ดูจอบเล็กก่อนนะครับ ให้ดูจอบเล็กก่อน นี่แหละมากมายหลายองค์ครับผม นี่ก็จอบเล็กนะครับ จอบเล็ก เดี๋ยว นี่ ถือว่าสวยงามครับ แล้วก็นี่ครับผมพี่น้อง นี่อยู่ในกรอบเลยนะครับ อยู่ในกรอบสวยๆงามๆครับผม หลวงพ่อเงินจอบเล็กนะครับ หลวงพ่อเงินจอบเล็ก สวยงาม แล้วก็นี่อีกองค์หนึ่งครับ เขาเลี่ยมพลาสติกไว้เนาะครับเนาะ เขาเลี่ยมพลาสติกไว้นี่ครับ สภาพเหรียญแบบนี้เนาะครับเนาะ ผู้ใดฮู้ข้อมูลบอกนำเด้อครับผมพี่น้อง แล้วก็อีกองค์นะครับ นี่ครับผม เขาเลี่ยมพลาสติกไว้ครับ เลี่ยมพลาสติกนะครับ เขาแกะทองไปขายครับผมพี่น้อง เขาแกะทองไปขายก็เหลือแต่พระนะครับ นี่ครับ องค์หนึ่งครับผม นี่สวยงามครับ องค์นี้ครับผม องค์นี้สวยงามนะครับ นี่ โอ้โห พี่น้อง เห็นชัดกันบ่ครับ พิมพ์แข้งติดนะครับ ด้านหลังครับผมพี่น้อง องค์นี้เหมือนจะมีจานนำครับผมพี่น้อง สวยงามนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินบางคลาน แล้วอีกองค์ครับ อีกองค์เขาก็เลี่ยมพลาสติกไว้ครับ นี่สวยงามครับผม สวยงามนะครับ แต่ละองค์ครับผม แต่ผมไม่รู้นะครับว่าแท้ปลอมประการใด แล้วก็นี่ครับ องค์ที่ผมชอบอีกองค์หนึ่งครับ เขาแกะทองไปขายครับ เทียนก็ยังอยู่อยู่ด้วยครับพี่น้อง เทียนก็ยังอยู่อยู่นะ นี่เทียนที่เขา อันนี้พระไว้เนาะครับเนาะ เทียนก็ยังอยู่ แต่องค์นี้สวยงามครับ พิมพ์แข้งติดนะครับเนี่ย โอ้โห พี่น้อง เห็นชัดกันไหมนี่ คมลึกครับผม องค์นี้คมลึก ด้านหลังก็เป็นแบบนี้ครับผม ห่วงอยู่ครบนะครับ โอ้ สวยงามครับผมพี่น้อง หลวงพ่อเงินนะ เดี๋ยวให้เบิ่งพิมพ์ใหญ่กันเนาะครับเนาะ มาดูพิมพ์ใหญ่กันดีกว่า พิมพ์ใหญ่มีจักองค์เนาะ พิมพ์ใหญ่มีห้าองค์ครับผมพี่น้อง พิมพ์ใหญ่มีห้าองค์นะครับ นี่ครับ องค์แรกครับผมพี่น้อง องค์แรกเป็นแบบนี้นะครับ ไผเบิ่งเป็นก็คอมเมนต์บอกนำเด้อครับผม ผมบ่รู้เด้อครับ ผมแค่ชอบนะครับ แค่ชอบนะครับ ก็เอามาให้ดูนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ครับผม ลึก ลึกดีครับผมพี่น้อง ลึกดีมากเลยนะครับเนี่ย ไผดูเป็นก็คอมเมนต์บอกผมเด้อครับ ผมชอบส่วนตัวนะครับ ผมชอบส่วนตัว เป็นพระที่ผมชอบส่วนตัว คราบเบ้าคราบหยังก็ยังมีอยู่ครับ แต่ผมดูไม่เป็นนะครับว่าแท้หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูอีกองค์หนึ่งครับ นี่องค์หนึ่งก็พิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับผมพิมพ์ใหญ่ โอ้โห นี่สภาพสึกๆครับองค์นี้ สภาพสึกไปหน่อยนะครับ แต่ก็ยังคงสวยงามครับผม ยังคงสวยงามอยู่เหมือนเดิมนะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้ครับผมพี่น้อง สวยงามครับ สวยงาม พิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่ผ่านไปแล้วสององค์ มาดูอีกองค์ที่สามครับผม นี่ก็อีกองค์ที่สามก็สวยงามประมาณนี้ครับผม ห่วงเป็นแบบนี้นะครับ ห่วงติดไม่เต็ม เดี๋ยวส่องให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมครับผมนี่ โอ้โห ก็ถือว่าสวยครับ ถือว่าสวยนะ ด้านหลังเนาะครับเนาะ เป็นแบบนี้นะครับ ใครดูเป็นบอกด้วยนะครับ ใครดูเป็นบอกด้วยนะครับผม อีกองค์หนึ่งครับผมพี่น้อง องค์ที่สี่นะครับ นี่ องค์ที่สี่ครับผมพี่น้อง พิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่ สภาพห่วงครับผมพี่น้อง สภาพห่วงเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังครับผม แบบนี้เลย ถือว่าเป็นพระที่ผมชอบครับ แต่ผมดูไม่เป็นนะครับ เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ อีกองค์ครับผม อีกองค์นะครับ อยู่ในถุงพลาสติกครับผม อยู่ในถุงพลาสติกครับผม นี่เดี๋ยวจะส่องให้ดูนะครับ โอ้ พี่น้องเห็นชัดกันบ่ เดี๋ยวแกะออกเลยดีกว่านะ แกะออกเลยดีกว่า ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับผม แกะให้เบิ่งให้ชมกันครับผม เอาออกจากซองเลยนะครับ องค์นี้ นี่ ก็ถือว่าสวยครับผม ถือว่าเป็นพระที่สวยงามอีกองค์อีกรุ่น ที่น่าเก็บ น่าสะสม น่าบูชาครับ ซึ่งผมก็เก็บด้วยความชอบด้วยครับ ผมไม่รู้นะครับว่าแท้ปลอมประการใดนะครับ หากไผเบิ่งแท้ก็คอมเมนต์บอกเด้อครับ ไผเบิ่งปลอมก็คอมเมนต์บอกครับว่าพระแบบนี้เขาดูกันอย่างไรนะครับ นี่ แต่ผมก็ได้มาด้วยความชอบนะครับ เก็บสะสมด้วยความชอบครับผม ดูไม่เป็น แต่ถ้ามีองค์ใดองค์หนึ่ง องค์ใดองค์หนึ่งแท้ก็ถือว่าฟลุกนะครับเนาะ ก็ถือว่าฟลุกนะครับ ราคาก็หลายบาทหลายตังค์กำเขาว่าเนาะครับเนาะ เป็นราคาที่ นี่ครับผม ก็มีมากมายหลายองค์ครับ หลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงิน ได้มาแบบเลี่ยมพลาสติก แบบบ่เลี่ยมก็มีครับผม องค์นี้เนี่ย องค์นี้สวยมากเลยนะครับ เขาเอาทองไปขายครับผม โอ้ย สวยงามครับผม พี่น้อง ผมก็ขอฝากช่องนำเด้อครับผม หนอม นาคราชคนเดิม ทางช่องยูทูบครับ มีหยังดีๆ สิเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่ง ได้ชม ได้ศึกษากันครับ เรื่อยๆครับ วัตถุมงคลสายต่างๆ เอามาสอบถามพี่น้องครับผมว่าเป็นพระแบบไหน เป็นพระยังไง หากพี่น้องฮู้ข้อมูลก็คอมเมนต์บอกผมนำเด้อครับผมพี่น้อง นี่ครับ เป็นพระที่สวยงามนะครับ โอ้โห พี่น้อง หลายองค์ครับผม นี่ครับ มีอยู่ในพลาสติกก็มีนะครับ อยู่ในพลาสติก นี่ อันนี้บ่ได้อยู่ในพลาสติกครับ ถือว่าสวยงามตามท้องเรื่อง มื้อนี้ผมก็สิขอยุติคลิปวิดีโอแค่นี้เนาะครับเนาะ ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าครับ ว่าผมจะเอาพระรุ่นใดมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ได้ศึกษาได้วิเคราะห์กันเนาะครับเนาะ ไผฮู้ข้อมูลก็คอมเมนต์บอกเด้อครับเด้อ ผมบ่รู้ผมก็มาถามพี่น้องครับ นี่ผมเก็บด้วยความชอบนะครับ ผมเก็บด้วยความชอบนะครับ หลวงพ่อเงินจอบเล็กจอบใหญ่ ผมเก็บด้วยความชอบนะครับ แต่ผมก็ยังไม่ได้ปล่อยให้ใครนะครับ เพราะว่าผมกลัวเป็นพระเก๊ ส่วนพระต่างๆ ผมก็มีมากมายหลายองค์อยู่ครับผม นี่ก็เป็นหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค นี่สภาพสวยงามครับผมพี่น้อง เดี๋ยวผมมีหลวงพ่อพรหมอยู่สามองค์นะครับ สามองค์นะครับ สามองค์ สามพิมพ์ สามรุ่นครับผมพี่น้อง นี่ เดี๋ยวให้ดูกันวันหลังนะครับ จะเอามาสอบถามเพื่อนๆ วันหลังนะครับ มื้อนี้ครับผม หนอมนาคราชคนเดิม หนอมนาคราชเมืองสุรินทร์ ก็สิไปแล้วครับผม วาจาใดที่เว้าผิดพลาดพลั้งไปขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ ไผรู้ข้อมูลก็คอมเมนต์บอกครับผมพี่น้อง มื้อนี้ขอบารมีองค์หลวงพ่อเงิน จงปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ติดตามผม ที่เบิ่งวิดีโอนี้ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ให้พบพานแต่สิ่งดีๆ เงินไหลนอง ทองไหลมา ถูกเลขถูกหวยถูกรางวัลกันสู่ผู้สู่คนครับ หนอมนาคราชคนเดิมไปแล้วครับผม ไว้พบเจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ฝากเบิ่งฝากแยงนำเด้อครับ หนอมนาคราชคนเดิมทางช่องยูทูบครับผม บ๊ายบาย